ข่าวดีเตรียมลงทะเบียนรัฐแจกเงินเที่ยวคนละ ห้าพัน บาททั่วไทย สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มาบอกข่าวดีนะคะสำหรับสายเที่ยวเป็นสายเที่ยวตัวยงเลยนะคะ ก็รอกันนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะคะ ทางรัฐบาลเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามและทัวร์เที่ยวไทยนะคะ ซึ่งจะได้รับ voucher แล้วก็ได้รับเงินไปเที่ยวนะคะ คนละ ห้าพัน บาทค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น โครงการเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวบุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนไปรับชมค่ะ ก็อยากขอกำลังใจนะคะ ในการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนข่าวสารนะคะ และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ บุ๋มก็ไปเจอข้อมูลนะคะ จากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์นะคะ เขาบอกว่าสายเที่ยวเตรียมตัว ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ ลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามและทัวร์เที่ยวไทย ซึ่งโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามแล้วก็โครงการทัวร์เที่ยวไทยนั้นนะคะ จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกสี่ นี้นะคะ ที่เว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม นะคะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ ใต้คอมเมนต์นะคะทีนี้นะคะทุกคนเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้ทั้งรายใหม่แล้วก็รายเก่าเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นการจองห้องพักได้ตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ เริ่มเดินทางท่องเที่ยวได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมถึงต้นปี หกห้า กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามนั้นนะคะ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนได้ทั้งหมด สอง ล้านสิทธิ์ด้วยกันนะคะ คนไทยตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ แล้วก็รัฐเนี่ยจะจ่ายค่าห้องให้ทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องนะคะ หรือว่าต่อคืนค่ะ รัฐก็จะช่วยในส่วนของค่าตั๋วเครื่องบินอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในส่วนของคูปองอาหารด้วยนะคะ หกร้อย บาทต่อวันค่ะ สำหรับโครงการทัวร์เที่ยวไทยนะคะ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนทั้งหมด หนึ่ง ล้านคนนะคะ หนึ่ง ล้านสิทธิ์ สามารถเที่ยวผ่านบริษัททัวร์นะคะ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ ซึ่งรัฐนะคะ เขาจะสมทบให้เรานะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาแพ็กเกจท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคนนั่นเองค่ะ เพื่อป้องกันการทุจริตนะคะ ททท.จะร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวนะคะ สุ่มตรวจตามโรงแรมหรือว่าร้านค้าที่ใช้บริการรวมทั้งกำหนดการป้องกันการสวมสิทธิ์ระบบสแกนใบหน้าด้วยนะคะ เพื่อยืนยันตัวตนของผู้ใช้สิทธิ์นะคะ ก็วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะคะ ใครเป็นสายท่องเที่ยวนะคะ ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนได้นะคะ ที่เว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม นะคะ บุ๋มแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ